กรุงนิวเดลีของอินเดียมีประชากรอยู่ราว 16 ล้านคน ช่วงหลายปีที่ผ่านมามีข่าวคดีข่มขืนเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการข่มขืน ในปี 2557 ตำรวจเผยว่าได้รับแจ้งเหตุข่มขืนถึง 2,069 คดี เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้ากว่า 30% หลายฝ่ายจึงหันมาสนใจเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น เพราะคดีเกิดขึ้นบ่อยและหลายครั้งจุดเกิดเหตุเป็นที่สาธารณะด้วย ชนวนของกระแสไม่พอใจที่ปะทุเป็นการประท้วงเพื่อเรียกร้องยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและปฏิรูปกฎหมาย คือเหตุรุมข่มขืนหญิงสาววัย 23 ปี บนรถโดยสารประจำทาง แสดงให้เห็นว่ากรุงนิวเดลีนั้นหาความปลอดภัยไม่ได้เลย แต่กระนั้นเหตุข่มขืนยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดือนที่แล้วคนขับรถแท็กซี่ที่เรียกโดยแอปพลิเคชัน Uber ก่อเหตุข่มขืนผู้โดยสาร ประเด็นนี้จึงถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทางการกรุงนิวเดลีไม่ได้นิ่งเฉย ส่งตำรวจหญิงในอินเดียเข้ารับการฝึกศิลปะการต่อสู้คาราเต้เพื่อปกป้องหญิงสาวในเมือง เพราะเหตุข่มขืนในอินเดียนั้นเกิดขึ้นง่ายมาก จากสิ่งยั่วยวนเล็กน้อย อาจเริ่มจากการแค่ผิวปากแซว สะกดรอยตาม จนนำไปสู่การข่มขืนได้ การจัดอบรมคาราเต้ให้ตำรวจหญิงริเริ่มด้วยตำรวจหญิง 40 คน ภายใต้ชื่อว่าชาลีแองเจิลส์หรือนางฟ้าชาลี พวกเธอต้องฝึกฝนนานนับเดือน และเมื่อสิ้นสุดหลักสูตร ทั้ง 40 คนจะไปประจำการตามจุดเสี่ยงต่างๆรอบเมือง โดยไม่ใส่เครื่องแบบ เช่นบริเวณป้ายรถโดยสารประจำทาง สถานีรถไฟ และรอบรั้วมหาวิทยาลัย ถือเป็นความพยายามให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือเมื่อไหร่จะมีกลุ่มนางฟ้าคอยตรวจตาความปลอดภัยอยู่ตลอด ครูผู้ฝึกคาราเต้กล่าวว่า รู้สึกภูมิใจที่ได้ฝึกสอนตำรวจหญิง โดยภารกิจหลักคือทำอย่างไรให้ตำรวจหญิงเหล่านี้มีความกล้าหาญไร้ซึ่งความกลัว แต่ถึงอย่างไร นักวิชาการด้านสิทธิสตรีสงสัยว่าตำรวจหญิงเพียง 40 คนจะดูแลประชาชนเป็นล้านคนได้ทั้งหมดหรือไม่ โดยเสนอว่าควรฝึกอบรมตำรวจหญิงเพิ่มเติมต่อไป และกระจายข่าวนี้ไปให้มากที่สุด เพื่อให้ผู้ที่จะก่อเหตุรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามอง ซึ่งนั่นจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเหตุได้ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ช่วงสุดท้าย